ผมทั้งโกหกครอบครัว แล้วก็รายได้ที่ได้มาก็นำไปซื้อยาเสพติด ซื้อบุหรี่ กินเหล้ากินเบียร์ สวัสดีครับ ผมชื่อใจดี๊ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เคยติดยาเสพติด ผมเข้าสู่วงจรยาเสพติดจากการไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของครอบครัวครับ ผมรักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิต และผมก็ติดยาเสพติด แล้วก็ยอมให้สิ่งนั้นนำชีวิตผม ผมทั้งโกหกครอบครัว แล้วก็รายได้ที่ได้มาก็นำไปซื้อยาเสพติด ซื้อบุหรี่ กินเหล้ากินเบียร์ ชีวิตผมไม่ได้มีเป้าหมายอะไรครับ ก็ไม่ได้มีทักษะด้านอาชีพใดๆเลย ทำได้เต็มที่ก็พนักงานโรงงานหรือช่างก่อสร้างทั่วไป ปัจจุบันผมก็มีอาชีพเป็นช่างทำกีตาร์ครับ อยู่ที่ในมูลนิธิบ้านพระพรครับผม แล้วก็ได้มีส่วนร่วมเข้าไปในเรือนจำไปให้กำลังใจแบ่งปันเรื่องราวชีวิต แล้วก็สอนดนตรีให้กับพี่ๆน้องๆในเรือนจำต่างๆครับ ความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ครับ ที่พระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์มาไถ่บาปให้กับมนุษย์ และผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่มูลนิธิบ้านพระพร ได้สอนผมด้วยเรื่องราวของพระเจ้า ผมเปิดใจรับฟัง จนผมยอมรับว่าผมเป็นคนบาปคนหนึ่งที่มีความผิดบาปและไม่สามารถรอดพ้นจากการกระทำสิ่งเหล่านั้นได้ ผมเปิดใจเชื่อในพระเยซูที่ไถ่บาปให้กับผมได้ ผมจึงเรียนรู้ที่จะละทิ้งสิ่งเก่าๆ แล้วก็ให้พระองค์ให้พระคำของพระองค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิต เพราะว่าในบั้นปลายสุดท้ายถ้าเราไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็จะรับผลของความบาปที่เราได้กระทำก็คือลงบึงไฟนรก ผมจึงไม่อยากที่จะเป็นอย่างนั้น ผมจึงเลือกที่จะเชื่อพระเยซูคริสต์เพื่อที่ผมจะรอดพ้นความบาปครับสำหรับผู้ที่กำลังหมดหวังหมดหนทาง ชีวิตไม่รู้จะไปทางไหน มืดแปดด้าน หรือท้อแท้ใจ มูลนิธิบ้านพระพรเป็นดั่งแสงไฟ ที่จะนำทางทุกคน ให้เข้าสู่ในทางที่ถูกต้อง และเป็นดั่งแสงสว่าง ที่จะนำทางชีวิตของเรา อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ มูลนิธิบ้านพระพรสร้างคนที่เคยแย่ที่สุด ให้มาเป็นคนที่ดีที่สุดได้ ขอให้เชื่อและวางใจ แล้วก็ให้มูลนิธิบ้านพระพรช่วยเหลือพี่น้องทุกๆท่านนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดี ขอเชิญชวนที่จะให้มูลนิธิบ้านพระพรมาปรับปรุงแก้ไขชีวิตเรานะครับ ขอบคุณครับ